คนเริ่มมากันแล้วนะคะ เดินเข้าไป เดินเข้าไปนะคะ ร้อนนะคะร่มรื่นนะคะทางนี้ เดินเข้าไปใหญ่นู่นถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ นี่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ อันนี้ทางอันนี้ทางข้างหน้านะคะ ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้เดินข้างหน้า ไอ้ยายเล็ก ขี้เกียจนั่งรถกอล์ฟไปเนาะ เดี๋ยวขากลับดีกว่าค่อยนั่งรถกอล์ฟนะคะ น้ำ
อ๋อมีป้ามีใช่ไหม โอเค ได้
คนคนคนเริ่มเยอะกันแล้วนะคะทุกคน ก็ อุ้ย ท่านท่านก็ท่านเบตใต้นี่นะคะ ตั้งใหญ่มากเลย แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนยายเล็กมา ตรงนี้ยังไม่ได้สร้างอะไรนะคะยังโล่งเนาะ ยังโล่งอยู่เลยตอนนี้เต็ม แต่ก็ก็สวยนะคะยายเล็กก็เคยมานานแล้วเนาะนานมากเลยเนาะ มาตั้งแต่ลูกยัง ยังยังสะยังสามขวบสี่ขวบเนาะไปไหนลูกเขาก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ตามเราแล้วเนาะ ที่แรกว่าจะไม่มานะคะ ก็ไม่ได้เนาะไหนๆปีหนึ่งก็มีสักครั้ง อธิษฐานว่าเออถ้าเป็นบุญบุญของเราเนาะเราก็คงจะได้มานะคะ ก็วัดก็อยู่ใกล้ ก็อยู่ใกล้สุดตรงนี้แหละนะคะ แต่ส่วนมากก็ไปแต่วัดไอ้กลางไอ้ไปวัดไอ้อะไรนะ ไปแต่วัดหัวคูเนาะวัดหัวคูแล้วก็วัดศรีวัดศรีวลีน้อยเนาะวันนี้กฐิน วันนี้กฐินพระราชทานนะคะทุกคน ก็เลยว่ามันมา แต่วันนี้เพื่อน เพื่อนเขาก็ชวนไป อันนี้เนาะกว้างนะคะเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็ชวนไปวัดสองเนาะแต่ยายเล็กก็เลือกมาที่นี่เนาะว่ากว้างเลยภาษานมาที่เนื้อที่นะคะกว้างใหญ่ไพศาลนะคะดูนะคะเนื้อที่คนก็เริ่มเยอะนะคะดูโบสถ์สวยนะคะทุกคนสวยนะคะเนี่ยความงามชมความงามนะคะงามมากหลวงพ่อท่านท่านแบบกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ตอนนั้นยายยายเล็กมาก็ทำยังไม่เสร็จหรอกนะคะ ตรงแถวนี้เนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ บุญบารมีของท่านยังมีเยอะ เนี่ยแต่ก่อนท่าน ท่านก็อยู่วัดเอ วัดธรรมมงคลเนาะ อยู่วัดธรรมมงคลแล้วท่านก็เรียกมาสร้างทางนี้ใหม่นะคะ สวย นี่นะคะ กว้าง กว้าง กว้างไปทางนู้นอีก เดิน เดินไม่ทั่วหลังนะคะ เดิน เดินไม่ทั่วหรอกนะคะ ขาค้ากลับ ก็ต้อง ต้องไปรถกอล์ฟนะคะ กว้าง ไพศาลมากๆ
พี่จริงๆพี่ซื้ออะไรต่ออะไรมาให้พี่ไม่ได้คิดว่าเออนะ
เขาทอด เขาทอดกฐินเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังค่ะตอนบ่ายค่ะพี่ทำพิธี
อ๋อ แห่เสร็จแล้วเหรอ ก็นึกว่ายังไม่เห็น ป๊าด หนูมาไม่ทัน แต่กี่โมงเข้า
เข้าได้แต่เข้าไปในนั่งเข้าไปนั่งนั่งเฉยๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ หนูเคย หนูเคยมาแล้ว เขาไม่ให้ขึ้น ขึ้นก็มีแต่คนมีบัตรขึ้น
ไม่เดี๋ยวตอนทอดก็
กระโปรงสวย
เออ
ใช่
ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาตอนแรกก็เป็นผ้าถุงแล้วหนูเอาไปตัด จ้า ใช่ยังบายขอบคุณนะคะ โอ้โหเขาแห่แล้ว เขาแห่ไปแล้วนะคะ มาไม่ทัน มาไม่ทันค่ะ ปีนี้เขาแห่เนาะ ทำพิธีอยู่นะคะ
มันเรื่องบุญจริงๆถ้าเกิด อาจารย์โกรธเมื่อไหร่นะไม่ได้บุญ
กว้าง กว้าง กว้างใหญ่ไพศาลเลยนู้น โอ้ ปีนี้ทางนู้นนู่น อ๋อ
ถ้าเราไป
มันอยู่ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไป
เนี่ย เละ
ดูกันนะ เดี๋ยวค่อยมาหาอะไรทานนะคะ ต้องสุดๆนู่น โรง โรงทาน โรงทานก็อยู่ฝั่งนู้นนู่น ต้องไป ไปนู้นน่ะ เดินไปฝั่งนู้นเลย อืม เขาทำแบบ
เก็บที่บัววาเลยครับทางบัว
นั่งนะคะ ดูนะ
ก็เอาไปทำโปสเตอร์
นางรำเราก็ สุดๆนะคะสวย
นี่เต็มไม้เต็มมือเลยเต็มไม้เต็มมือเลยอยู่ตรงไหน
สัทธาเท ยาติเมสุนันตุ เอเทวา ส ทาเน ปิกตา ที ยุกา สา โห ตุสุขิตาโห ตุสัพพะ ตังนะโม สัพพะสัตตานังราคันตุ ทินสาสนัญญากาติปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโน ราคายุตกาเร ภวะสันโตวาสังวังสาวรานกาโรคาจุปัตตวา
นั่งนั่งด้านนี้
เต สังนิวาเรนตุจัสสะพนากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยะถา ระหัง
ตรงนี้นะ
ทุกท่านเปิดหนังสือหน้าสิบสาม
มาไม่ทันเสียดาย
ภุมมานังเทวา